แจกนาฬิกา maimo watch ด้วยนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราชนมองเห็นป้ายทะเบียนคันหน้าได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามาติดกล้องรถยนต์กันหน่อยดีกว่านะครับก็หลังจากที่เราได้ทำการติด เจ็ดสิบ ใหม่ไปเมื่อหลายปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะครับผมตอนรุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็น หนึ่ง เอส ใช่ไหมซึ่งตอนนี้เขาก็มีรุ่นใหม่ออกมาเรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็น 70mai m300 ตัวนี้นั่นเองนะครับภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวคู่มือมีสายชาร์จมีที่เสียบที่จุดบุหรี่แล้วก็จะมีตัวกาวไว้แปะกับกระจกนั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นพระเอกของเรานะ เจ็ดสิบ ใหม่นี่ยังเสียบสายอยู่เลยแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเห็นว่าเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินใช่ไหมเพราะว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อแอปแล้วก็ยังไม่ได้ install เลยเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมมันง่ายมากๆใครที่ยังไม่มีกล้องหน้ารถอยู่หรือยังไม่เคยใช้เลยเนี่ยแนะนำต้องมีทุกคนเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับยิ่งเทศกาลเนี่ยยิ่งต้องระวังเลยอ่ะมาดูกันหน่อยดีกว่าอันนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะแล้วราคามันก็ถูกด้วยซึ่งผมเนี่ยส่วนตัวก็ใช้อยู่แล้วนะครับกล้องหน้ารถที่ไม่มีจอหรือว่าไม่มีมอนิเตอร์ข้างหลังใช้งานง่ายมากนะแล้วสำหรับใครที่กลัวการติดตั้งต้องเดินสายไปตามกระจกหรืออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยส่วนตัวผมก็ไม่ได้เดินสายนะมันก็จะห้อยลงมานิดนึงที่จริงเอาไปให้ร้านเขาทำได้นะครับถ้าเกิดว่าติดตั้งไม่เป็นนะขั้นแรกเลยก็โหลดแอปนี่ เจ็ดสิบ ใหม่มาก่อนนะครับผมเราโหลดมาเรียบร้อยแล้วก็มาที่แอปของเขาเลย เจ็ดสิบ ใหม่เนี่ยของผมมีตัว 70mai dash cam อยู่ใช่ไหมอันแรกเลยแล้วก็มี 70mai Air Purifier ด้วยนะของ เจ็ดสิบ ใหม่นี่มีค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็จะมีตัว Car Jump Starter คลิปนี้เลยนะครับผมมาดูกันหน่อยดีกว่าอันนี้เราเพิ่งเริ่มใช้ใช่ไหมก็กดซ้ายบนนะครับรูปโปรไฟล์แล้วก็ Add Device เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมนี่ 70mai dash cam m สามร้อย แล้วรุ่นนี้มันแตกต่างจากรุ่นก่อนยังไงราคาเนี่ยเท่าๆกันเลยนะแต่ที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็กล้องชัดขึ้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี ก็ชัดกว่า Full เอช ดี หนึ่งจุดห้า เท่าเลยนะครับแล้วก็สามารถมอนิเตอร์รถได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่ารถจะจอดอยู่จะต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับอันนี้เราอาจจะไม่ได้โชว์นะเราไม่มีอุปกรณ์แล้วก็องศาของเจ้าตัวเนี้ยก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเลยนะครับมาลองดูกันหน่อยดีกว่าอันนี้ก็ไฟสีฟ้าน้ำเงินขึ้นมาแล้วใช่ไหมก็กด next แล้วก็ไป connect ตัว Wi-Fi ของเขานะนี่ไง default password หนึ่งถึงแปด นะผมกะแล้วเชียว password หนึ่งถึงแปด แล้วก็มาจอย Wi-Fi เสร็จแล้วก็เข้ากลับไปที่แอปตัว เจ็ดสิบ ใหม่นะครับถ้าเกิดมันไม่เชื่อมต่อด้านซ้ายมือก็สามารถกดได้นะลองกดอีกทีนึง
Turning on Wi-Fi hotspot.
โอเค
Wi-Fi hotspot is on.
อ่าอันนี้ on แน่นอนและตัว เจ็ดสิบ ใหม่นะครับผมด้านหน้าเนี่ยมันจะมีลำโพงอยู่แล้วก็ด้านข้างนะครับผมจะมีไฟแสดงสถานะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นที่เสียบ เอส ดี card แล้วก็สาย power หรือว่า micro ยู เอส บี นั่นเองใช้งานง่ายไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับผมด้านบนเนี่ยสามารถใช้มือเราไขเข้าไขออกได้เลยนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นการล็อกหรือว่าทำให้แน่นเวลาเราจะโยกขึ้นโยกลงอะไรเงี้ยความฝืดของเขานะหลังจากที่เราทำการติดตั้งแล้วก็ดูภายในแอปก่อนนะครับผมก่อนจะติดตั้งเนี่ยจะได้เล็งได้นะแล้วก็ เอส ดี card นะครับผมลองดูก่อนก็ได้บางทีมันคนละคลาสหรือว่า เอส ดี card เราไม่ใช่ของแท้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่อ่านหรือว่าอาจจะใช้ไม่ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่แอปเหมือนเดิมนะครับผมกด connect เลยนี่เสร็จแล้วก็ connect successfully Open Dash Cam Next ได้เลยนะครับ เลือกภาษา เอ้ย มีภาษาไทยด้วย แจ๋วเลย โอเค มีสอนคู่มือการใช้งานนะครับผม ถ้าเกิดว่าไฟกระพริบสีเขียวเนี่ยคือ Record ปกติ แล้วถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าแบบตอนนี้ก็คือไม่ได้อยู่ใน Record Mode นะ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมี something error นะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้การมอนิเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยหรือว่า parking surveillance จะต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ด้วยนะ เขาก็จะบอกมาเลยว่า cable is not connect เฮ้ย กล้องคมชัดจัดๆ โอ้โห อันนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี เลยนะครับผม เนี่ยขนาดถ่ายย้อนแสงนะ อ่า จะเป็นประมาณนี้ ดันอันตะกี้เขาคือให้ adjust กล้องนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในรถเนี่ย
กรุณาฟอร์แมตการ์ดเอส
เฮ้ย
ดี
กรุณา format card เอส
ตรวจ พบเวลา
ดี format สำเร็จ เดี๋ยวเราว่าเราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษซะแล้วแหละ <laughs> แล้วก็มาที่ขวาบนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ภาษานะครับผม language เราก็เปลี่ยนเป็นอังกฤษแล้วกัน <laughs> น่าจะ work กว่านะฮะ แล้วก็ date format ตรงนี้นะครับผม day month year เรียบร้อย โห แล้วก็ในตัวที่มันสามารถเซตได้ แล้วก็การถ่ายอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาดูนะ เรามาดูตัวกล้องกันหน่อยดีกว่า นี่มาแล้ว take a photo เฮ้ยชึบ อ่า เรียบร้อย เราก็จะไปอยู่ในอัลบั้มด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็จะเจอและหนึ่ง normal photo แล้วก็จะมี event นะ แล้วก็มี parking มี time lapse แล้วก็มีวิดีโอปกติ ไอ้พวกเนี้ยมันจะแยกออกมาจากโฟลเดอร์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันมี G sensor อยู่ ถ้าเกิดว่ามันได้รับการสั่นสะเทือนหรือว่ามันกระแทกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอัด Event Record หรือว่าวิดีโอแยกออกมาให้เลยนะครับผม คือไม่ต้องไปหาในไทม์ไลน์หรือว่าไม่ต้องไปคุยทีละนาทีอะไรอย่างเงี้ย คือดีมากๆเลยนะ แล้วก็นี่ไงจะเป็นสีเขียวๆนะครับผม ตอนนี้ก็ record อยู่ปกติ ถ้าเกิดว่ากดเข้าไปในกล้อง แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปดูในอัลบั้มเนี่ย กดข้างล่าง the device will stop recording นี่ตอนนี้เขาก็จะหยุด record แล้ว เฮ้ยมาแล้ว เร็วไหม ลองมาดูกันหน่อยดีกว่า นี่ record แรกของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเข้ามาดู แล้วเราก็สามารถกดดาวน์โหลดด้านขวาล่างแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับ สามจุดห้า สองจุดแปด เสร็จเรียบร้อย video add in album ก็คือตอนนี้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi จากมือถือผม แล้วก็ตัวกล้องแค่ สอง อุปกรณ์นี้นะ มันก็เลยสามารถส่งข้อมูลได้ ไม่เกี่ยวกับ Wi-Fi ที่ห้องผมหรือว่า Wi-Fi ที่ไหนนะ อยู่ในรถก็ทำได้นะครับ มาดูในส่วนของการตั้งค่ากันหน่อยดีกว่าว่าตัวนี้มันทำอะไรกันได้บ้างนะครับผมด้านขวาบนตรงนี้จุดสามจุดนะครับ Event Video ก็ถ้าเกิดว่ามันเจอการชนหรือว่าเจอลูกระนาดแบบแรงๆอะไรเงี้ยมันก็จะจับมาให้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางทีมันเยอะเกินไปเราก็สามารถมาเป็น low sensitive ได้ Time lapse สามารถถ่ายได้ด้วยนะครับผมนี่แล้วก็ record duration สามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าแต่ละคลิปเนี่ยเป็นกี่นาทีนะ แล้วก็ resolution นะครับผมก็สามารถมาเลือก หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่มันสามารถทำได้นะ ตอนนี้มันก็ record อยู่นี่เป็นสีเขียวๆนะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผมไป มาเริ่มติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ก็กล้อง เจ็ดสิบ ใหม่ของเรานะ เดี๋ยวจะมาติดข้างบนนะ หลังกระจกมองหลังเนี่ยมันน่าจะไม่บังเท่าไหร่ สายเขาเนี่ยยาวมากเลยนะที่ให้มาเนี่ยสามารถไปถึงกระจกหลังได้เลยนะ ถ้าเกิดใครจะใช้เนี่ย คือของเราเนี่ยก็จะเอาตัวเก่าไปติดกระจกหลังเหมือนกันนะครับผม ก็จะแถมอันนี้มาให้สองอันใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราใช้อันเดียวนะแล้วก็กาวสองหน้าเนี่ยอันนี้เขาเผื่อมาให้นะครับผมที่จริงอ่ะมันมีมาให้อยู่แล้วนี่ก่อนอื่นเลยเสียบปลั๊กนะครับผมอย่าเพิ่งแปะอะไรนะให้เราดูในแอปนะครับผมเราจะได้แปะได้ถูกต้องนะครับแต่ให้เราทำการแปะตัวนี้เข้ากับกระจกนะแล้วก็แปะตัวนี้อย่างนี้นะครับผมมันจะได้ไม่ไปติดกับกระจกนะกาวตัวเนี้ยมันแน่นมากๆบางทีกระจกเป็นรอยแล้วก็ลอกฟิล์มออกมาได้เลยนะครับโอเคมาดูในแอปกันหน่อยดีกว่าจะได้แปะตรงๆนะเราก็ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะพอดีเราใช้ iOS อัดอยู่แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมเข้าแอป เจ็ดสิบ ใหม่ขึ้นมาเลยเรียบร้อยมาแล้วเอ้ยนี่ไงมี เอ็ม สามร้อย มาให้ด้วยก็มัน sync กับบัญชีเรานะมาแล้วใช้งานง่ายไหมเนี่ยแค่นี้เองนะครับผมก็สามารถนำมาติดได้เลยเวลาเราดูเนี่ยก็ดู footage ไม่มีปัญหาเลยนะถึงแม้กล้องจะไม่มีจอเนี่ยแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆก็ทำการคลายน็อตตรงนี้นะจะได้หมุนง่ายๆแบบนี้ฟรีหน่อยแล้วก็แปะตัวนี้เข้าไปกับกระจกก่อนอย่าลืมทำความสะอาดตรงกระจกด้วยนะอย่าให้มีฝุ่นมาเกาะเอาผ้าเช็ดๆมาเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่าสวยงามเลยนี่หรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะเอาไว้เลาะตามขอบก็ตามช่องอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมไปลองดูกันหน่อยดีกว่าและนี่ก็จะเป็นภาพจากกล้อง
Okay.
เจ็ดสิบ mai m สามร้อย นั่นเองนะครับความละเอียดเนี่ยก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี นะตอนที่ถ่ายในคลิปเนี่ยก็เป็นเวลา สี่โมงห้าสิบ นาทีนะครับผมยังพอมีแสงบ้างก็สามารถมองเห็นป้ายทะเบียนได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็ footage ที่เราเอามาเปิดเนี่ยก็เป็น Event Record นะคือไม่ต้องหาเลยคือแบบว่ารถมันมีการสั่นขึ้นลูกระนาดหรือว่าแบบคล้ายๆกับโดนชนอ่ะมันก็จะถ่ายมาให้เลยนะครับบางทีอ่ะมันมีหลุมหรือว่าบางทีมีฝาท่ออะไรเงี้ยเนาะมันก็จะถ่ายให้อัตโนมัติเลยนะครับตรงนี้ดีมากๆเจ้าตัว เจ็ดสิบ ใหม่เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับรูรับแสง เอฟ สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับเขาก็จะได้เก็บแสงมากยิ่งขึ้นเวลาถ่ายมาเนี่ยภาพก็จะคมชัดแบบนี้เลยแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี ทรี ดี Noise Reduction ด้วยนะครับรวมถึงเทคโนโลยี ดับเบิลยู ดี อาร์ Wide Dynamic Range ที่คอยเก็บแสงไม่ว่าจะมืดเกินหรือสว่างเกินไปก็ยังสามารถมาดูได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาจอดใกล้ๆคันข้างล่างหรือคันข้างๆหน่อยในส่วนของตัวกล้องเขาก็จะมีให้เลือกด้วยกันสามสีนะ Black Navy แล้วก็ Rose Gold นั่นเองนะครับสามสีนี้เลยนี่แต่ฟังก์ชันที่หายไปจากรุ่น หนึ่ง เอส เนี่ยก็จะเป็น Voice Control ก็จะไม่สามารถควบคุมด้วยเสียงได้นะก็มาถึงเรียบร้อยนะครับผมมากลางทางอันนี้ก็จะเป็นที่เราบันทึกมาได้นะคือในตัวมอนิเตอร์อ่ะมันก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราชนเฮ้ยเมื่อนาทีที่แล้วก็มากดที่อัลบั้มภาพนะครับไม่จำเป็นจะต้องถอด เอส ดี card แล้วนะแล้วก็เลือกได้เลยปุ๊บสมมุติว่าตะกี้เราเพิ่งชนมานะครับผมนี่เลยรถใหญ่แล้วเราก็มาดู footage ก่อนได้นะมาไล่ดูในนี้เลยก็ได้แล้วก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดด้านล่างขวานะครับผมก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็อนุญาตให้เข้าไปในคลังภาพได้เลยสาม สอง หนึ่งเสร็จเรียบร้อยไหนมาดูหน่อยซิน่าจะอยู่ในอัลบั้มเรียบร้อยแล้วแหละเราก็มาที่คลังภาพนี่ไงอันแรกสุดเลย มาเจอแล้ว footage หนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ส่งไลน์ให้คนอื่นดูได้เลย เห็นไหมง่ายๆเลยนะครับผมไม่ต้องถอดอะไรออกมาเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมหรือว่าจะถอด memory เนี่ยไปใส่ในคอมมาซูมดูป้ายทะเบียน หรือว่ามาดูแบบละเอียดก็ได้เหมือนกันนะ ใช้งานง่ายมากๆ ลองมาถ่ายในที่มืดบ้างหรือไม่ค่อยมีแสงนะ ก็เข้ามาในโรงจอดรถเลย อันนี้ก็ต้องเปิดไฟช่วยนะครับผมมันค่อนข้างจะมัวมัวแล้วก็มี noise ขึ้นมานิดนึงเนาะก็จะเป็นเรื่องปกติของตอนที่ไม่ค่อยมีแสงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าดูป้ายทะเบียนหรือว่าดูคันที่จอดด้วยอันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะมอนิเตอร์ก็ได้นะครับผมจะต้องซื้อตัวนี้นี่ก็จะสามารถมอนิเตอร์ตัวรถที่จอดอยู่เนี่ยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมหรือว่าตอนที่เราจอดแล้วเนี่ยก็ยังสามารถมอนิเตอร์ได้ด้วย ตัวกล้องเนี่ยก็มีแบตเตอรี่อยู่ สองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์นะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ลบสิบองศาถึง หกสิบ องศาเลยไม่มีปัญหานะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะทิ้งเอาไว้ในรถนะก็ติดไว้ได้เลย ลองมาดู footage ตอนกลางคืนกันบ้างดีกว่า ก็จะมี noise แล้วก็อาจจะไม่ได้ชัดมากนะครับผมเนื่องจากไม่ค่อยมีแสงเนาะแต่ก็ยังสามารถมองเห็นป้ายทะเบียนคันหน้าได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนี่ไม่ต้องซูมเลย ก็ดูปกติก็อ่านออกนะครับก็ด้วยตัวนี้เขาก็จะมีเทคโนโลยี ทรี ดี Noise Reduction ด้วยนะครับก็ช่วยเรื่องภาพมัวๆหรือว่าภาพที่แตกเนี่ยก็ให้ดูคมชัดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมมาเพิ่มเติมในโหมด Time Lapse กันหน่อยดีกว่านะครับผมที่ต้องใช้ตัวนี้นะเขาก็คือการเปิดใช้งานบันทึกต่อเนื่องระยะยาวโดยที่ หนึ่ง เฟรมต่อวินาทีขณะจอดรถ แล้วก็จะทำการบีบอัด footage ทุกๆ สามสิบ นาทีให้เป็น หนึ่ง นาที ซึ่งจะช่วยประหยัดพื้นที่ในหน่วยความจำหรือว่า Memory Card ได้เป็นอย่างมากเลย แล้วก็วิดีโอที่เขาบันทึกมาหลายชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถเอามาย้อนดูได้ภายในไม่กี่นาทีเองนะคือดีมากๆเลย แล้วก็สามารถจับเหตุการณ์สำคัญได้ด้วย ฟีเจอร์นี้ก็มีทั้งรุ่นนี้ เอ็ม สามร้อย แล้วก็ เอ ห้าร้อย เอส รวมถึง เอ แปดร้อย เอส ก็มีฟังก์ชันนี้มาให้เหมือนกันนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเนี่ยก็ไปใช้งานมาเรียบร้อยแล้วใช้งานง่ายเนาะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอง แต่ตอนกลางคืนหรือว่าตอนที่ไม่ค่อยมีแสงอะอยู่ในโรงรถอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันอาจจะเป็นวุ้นๆหน่อยหรือว่าอาจจะไม่ค่อยคมชัดมากนะครับก็ถือว่าทำได้ดีกว่ากล้องทั่วไปมากเลยนะครับแล้วก็ได้ความคมชัดเนี่ยเกิน หนึ่งพันแปดสิบ พี อีกนะครับผม
แล้วก็เจ้าตัว เจ็ดสิบ ใหม่ เอ็ม สามร้อย เนี่ยก็รับประกันนานถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นศูนย์ไทยเลย แต่ก็จะต้องซื้อจากทางร้าน เจ็ดสิบ ใหม่ Official Store เท่านั้นนะ หรือว่าลิงก์สินค้าใต้คลิปตรงคำบรรยายเลย แล้วก็ทาง เจ็ดสิบ ใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่กล้องติดรถยนต์หรือกล้องรักษาความปลอดภัยนะ ยังมีที่ปั๊มลมที่สูบลมยาง หรือว่าตัวจัมแบตเวลาแบตเตอรี่หมด อันนี้เราก็ดูได้ที่คลิปนี้เลยนะ มีเยอะมากๆเลยสำหรับแบรนด์ เจ็ดสิบ ใหม่เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เนี่ย
แล้วก็จากที่เราลองใช้อ่ะ Event Record นี่มารัวๆเลยเราอาจจะต้องปรับโลนิดนึงนะครับก็คือเวลาเจอลูกระนาดหรือว่าเจอการสั่นสะเทือนเนี่ยเขาก็จะอัดให้แยกออกมาอัตโนมัติเลยนะครับถ้าเกิดว่าตรงนั้นมันเต็มแล้วหรือ memory เราเต็มเนี่ยเขาก็จะวนให้อัตโนมัตินะไม่ต้องไปแฟลชหรือไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับตรงนี้ค่อนข้างดีมากเลยแล้วก็การเอา footage ออกมาก็ง่ายแบบที่เพื่อนๆได้เห็นไปเลยนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณทาง เจ็ดสิบ ใหม่ที่ให้เรามาแจกนาฬิกา maimo watch ด้วยนะครับผมจำนวนหนึ่งเรือนเลยก็คลิปนี้นะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูรีวิว กติกาง่ายๆเลยนะครับผมแค่แชร์คลิปนี้ลงบน Facebook แบบสาธารณะ แล้วก็ แฮชแท็ก เจ็ดสิบ mai th แฮชแท็ก เอ็ม สามร้อย แล้วก็อีกสอง แฮชแท็ก นะครับผมหรือว่าดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะกติกาเนี่ยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมจะต้องเป็นคนที่ติดตามอยู่เท่านั้นนะครับมันก็จะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์อยู่เนาะแล้วก็ตัวนาฬิกาเนี่ยเรือนใหม่นะครับผมไม่ใช่เรือนนี้นะอย่าลืมแฮชแท็กให้ครบนะเราจะได้รู้ว่าใครร่วมกิจกรรมบ้างแค่พิมพ์ก็ร่วมลุ้นกันเลย
และนี่ก็จะเป็นกล้อง เจ็ดสิบ by เอ็ม สามร้อย นั่นเองนะครับ ราคาดีฟังก์ชันจัดเต็มมากๆ ลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย